เนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับวันนี้เราก็เห็น moment ความน่ารักนะครับของน้องฟอร์ดกับแพรรี่แล้ว
ครับ
ในฐานะถ้าเป็น
อืม <laughs>
เขาบอกว่าคนใส่แว่นคิดว่าพี่หนุ่ม
พิธีกรงานแต่งนะ เฮ้ยทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งคิดขนาดนั้นแล้วอย่าไป
อ๋อ
tag พี่หนุ่มมาอันนี้พี่หน่วงนะในฐานะพิธีกรวันนี้
อ่า
ค่ะ
คำถามสุดท้ายเลยนะ
ครับ
วันนี้ความรักในครั้งนี้ที่คุณได้เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เราอยากให้น้องฟอร์ดได้ให้คำว่าสัญญาดีกว่าเอ
อ่า
เออ
อ ว่าคุณอยากเกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อยเป็นคำว่าทุกคน
เกี่ยวก้อย
เราไม่ได้เกี่ยวเขาเกี่ยวก้อยผมไม่ไหวแล้ว
เธอถ่ายถ่ายฉันหน่อยเธอ
ผมไม่น่า
อ่าอ่า
แม่
ถามคำถาม
อ่า
ถ่ายฉัน
นึงเลยอ่ะ
อ่าอ่า
หน่อย
ผมไม่น่าถามคำถามนึงอ่ะเออ
เกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อยเกี่ยวก้อยเอาว่าไงคะ
วันนี้ครับ
นุ๊ก
อ่าครับผม
อ่า
อยากแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอยากให้น้องฟอร์ดเนี่ยให้คำมั่นสัญญา
เกี่ยว
กับแพรรี่ในวันนี้ต่อ
อืม
เออ
หน้า เอฟ ซี ทุกคนกว่า ห้า
ค่ะ
ครับผม
พันคน รวมถึงทีมงานทุกคนที่อยู่ที่นี่
อ่
นะครับ
เออ
า
เกี่ยวกับความรักครั้งใหม่ในครั้งนี้ที่จะเกิดขึ้นกับแพรรี่เชิญน้องฟอร์ดครับ
ครับผมก็ความรักครั้งนี้ที่ผมได้กลับมารอบนี้นะครับผมก็เต็มที่กับความรักมากๆเลยนะครับแล้วก็ เอ่ออนาคตอะไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ช่างครับแต่ว่าตอนนี้คือมันดีมากที่สุดแล้วครับคือตอนนี้ผมก็รักแบบรักแบบเต็มที่ที่สุดแล้วครับเออ
เออ
และสัญญาครับว่าจะแบบรักพี่แพรรี่
เออเอ
เอออาแพร
เออ
อ
รี่บ้างเขาให้คำมั่นสัญญาแล้วมีอะไรอยากจะบอกน้องฟอร์ดกับความรักในครั้งนี้
เขินเลย อ่า
ก็จริงๆต้องขอบคุณเขานะคะที่เขายังแบบว่าอันอันนึงเลยที่ทำให้รู้สึกว่า
อืม
รักเขาแล้วก็อยากเดินกลับมาก็คือเขาไม่เขาไม่ไปไหน
อ่า
ครับผม
เขาไม่ไปไหนแล้วเขาก็ยังเป็นคนเดียวที่มองเห็นคุณค่าในตัวเราอะแล้วเราก็ต้องยอมรับว่ามันก็มันหายากเนาะยิ่งเฉพาะในความรักที่เป็น แอล จี บี ที คิว แบบเนี้ยเรารู้สึกว่า เราเจอผู้ชายที่ดีแบบนี้แล้วเรา มันหน้าที่เรามีหน้าที่เดียวคือเราต้องรักษาเขาไว้แล้วเราก็ต้องรักเขาให้มากที่สุดเท่าที่เขารักเรานั่นแหละค่ะ
อ่า ใช่ครับ
โอ้
อ่า
ย แล้ววันนี้ครับก็ถือว่าเราทุกคนก็จะชื่นชมในความรักของทั้งคู่แล้วก็ support ของทั้งคู่ไม่ว่าเขาจะไลฟ์สดจะขายของหรือทำอะไรอย่างที่บอกนะครับว่ามันก็เหมือนที่เขาสัญญากับเราว่าวันนี้เขาสร้างเนื้อสร้างตัว
ค่ะ
ครับ
วันหนึ่งสิ่งเหล่านี้อุ้ยเขามองตากันเนี่ยครับสิ่งเหล่านี้ก็จะกลายเป็นความสุขของพวกเรานะครับทั้ง
ครับผม
เอฟ ซี ของคุณแพรรี่แล้วก็น้องฟอร์ดแล้วก็เร็วๆนี้เราต้องไปที่
สวนทุเรียนแล้ว
จันทบุรี
อ่า
แหละ
ยินดีต้อนรับ
เราอยากได้ moment ไม่ใช่แบบหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือแต่เป็นหนุ่มสาวชาวสวนทุเรียนเอ
ทุเรียนเออ
อ
โอเค ค่ะ
ครับวันนี้นะครับผมทางแบรนด์นะครับดรกังนัมพลัสนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทั้งคู่ด้วยนะครับทั้งคุณแพรรี่แล้วก็น้องฟอร์ดนะครับผมที่มาสร้างความสุขนะครับมาโปรโมทนะครับโดยเฉพาะนะครับกูต้าดรกังนัมพลัสสูตรใหม่มารับประทานความอร่อยแล้วก็ได้มีโอกาสในการแบ่งปันให้สำหรับ
ขอบคุณทั้งคู่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอฟ ซี ของทั้งคู่ได้กดตะกร้ากันแต่ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะเพราะสินค้าเรามีจำนวนจำกัด
ใช่ต้องขออภัยด้วยที่มีให้น้อย
แล้วถ้าใครเขาอยากได้หลังจากจบไลฟ์สดเนี่ยครับ
ไปหาเอาเอง
โอ้โห
อย่างนี้เหรอ
ไปหาเอาเอง ขอโทษจริงๆ
ฉันชอบฉันชอบความจริงใจของเจ้าของแบรนด์เออเราไปหากันเอาเองนะ
ไปหาเอาเองอะ
ไปหากันเอาเองมันมันหายากจริงค่ะ
ครับผม
อืม
เพราะว่าแต่เฟิร์นเชื่อว่าทุกคนได้กินประทับใจแน่นอน
อ่า
ประทับใจแน่นอนเพราะว่าส่วนใหญ่คนที่ซื้อกูต้าของดรกังนำส่วนใหญ่จะเป็นทีมเภสัชทีมหมอทีมแพทย์ทั้งนั้น
อื
เดี๋ยว
ม
แป๊บหนึ่งทำไมเขาบอกว่าร้องเพลงก่อนผมงงมาก
ม ร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวปกติคุณร้องเพลงกันเหรอ
น้องฟอร์ดเขาร้องเพลงได้เพราะมาก
เห
อ่ะ
อ่
รอ
เอ
ปิดท้ายปิดท้ายแล้วกันปิดท้าย
า
อ
ไลฟ์อ่ะถือว่าเป็นการร้องเพลง
เขาบอกว่าขอหนึ่งเพลง
อ่ะเนี่ยบางทีผมไม่รู้นะผมอ่านตามคอมเมนต์นะครับในฐานะพิธีกร
อ่าขอหนึ่งเพลงขอหนึ่งเพลง
ตะกร้าหมด
ใครอยากได้ใครอยากให้
ขายเร็วมาก
ใครอยากให้น้องฟอร์ดร้องเพลงส่งของขวัญมาก่อนค่ะ
อ่า
อ่า
เออ
อ่า ใช่ใช่ใช่
อ่
เออ
ใช่ใช่ใช่
แต่คนดูไม่ลดเลยนะ
เออ
ขอสาย support หน่อยโอ้โหพันคน
ปาวานปาวานมาก่อนถ้าปาวานไม่มาไม่ร้องค่ะ
อ่า
อ่ะขอประวานมา
โอ้หกพันคนเลยเหรอ
เออขอประวานมา
เออ
อ่ะก็ปักตะกร้า
เออ
สิบห่อให้เขา
เอาอีกแล้ว
เขาบอกว่าขอ
เออ
สิบห่อ
ปลานี
ก่อนจะปานีปาวานต้องมาก่อน
แว็บแว็บแรกว่าพี่หนุ่มเอาอย่าอย่าเรียกกันบ่อยนะอย่าแว็บกันบ่อยนะครับ
โอ้โห
เราจะเรา
เออ
เราจะแอบปักตะกร้าพร้อมปลาวาน
อ่า
เออ อ่ะ ขอปาวานปาวานถ้าปาวานมาเดี๋ยวปกติน้องฟอร์ดร้องเพลงอะไร
ขอปลาวาน
ปานีค่ะ
เขาชอบครับ เอฟ ซี เขาชอบเพลงปราณีครับอืม
ปราณีเอ้
อยากอยากฟัง
เอ
แต่ว่า
ยอยากฟังอ่ะ
อ
แต่ว่าเพลงปราณีครับผมจะแอบใส่ชื่อแพรรี่เข้าไป
เออ
เฮ้ย
ไม่ฉันเขินทำไม
นั่นแหละมันไม่ใช่ชื่อเรานะ
เอาเหรอ
ไม่ใช่ชื่อวรรณภานะเออ
เฮ้ ย
คนดูเยอะมากคนดูเยอะมากอ่ะตอนนี้เร็วๆอ่ะตอนนี้ทุกท่านครับสาย
โอ้ยคนดูเยอะเลยอ่ะ
support
อืม
ขอหนึ่งปาวานจริงๆนะครับเป็นตัวแทนหมู่บ้านหน่อยเป็นตัวแทนหมู่บ้านหน่อย
โทรศัพท์ฉันอยู่ไหนกูส่งเอง
ที่เราถืออ่ะเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วคุณเฟิร์นเร็วๆนี่นี่นี่เร็วๆเอาเร็วๆเอามาให้เฟิร์น
อยู่ไหนวะโทรศัพท์อยู่ไหน นุชเอาโทรศัพท์ฉันมา
เอามา
ส่งส่ง
เฮ้ยจริงเหรอ
นุชส่งปลาวานสินุช
คุณนุชเอามาถ้าคุณไม่ส่ง
เฮ้ยไม่ได้ว่ะฉันเอ้ยส่งปลาวานสิ
มาเอามา
เอาให้จบ
โอ้โห
เพราะต้องเพื่อเขา
พวกเธอกดตะกร้าเลยฉันจะส่งปลาวาน
อ่ะมาเดี๋ยวตอนนี้ ถ้าใครที่อยากได้เดี๋ยวเราจะมีตะกร้ารอบสุดท้ายแล้วอ่ะดัง
อ่า
เธอปักไปยังเต้ย
นั้นเนี่ย ปักแล้ว
ตะกร้ามาแล้วค่ะ
ถ้าปาวานขึ้น จะได้ฟังปราณีเอ
อ่า
อเมื่อไหร่ที่เห็นปาวานปราณีจะมาทันที
เออ
ปราณีจะมาทันทีนะครับเมื่อไหร่ที่
อืม
เอาเธอเข้า
เห็นปาวานนะเมื่อไหร่ที่เห็นปาวานปราณีจะมาทันทีนะครับ
อือ
ฉันส่งเอง
โอ้ยคนกดตะกร้า
หือ
ปลาวานมันจะยากตรงไหน
เร็วมาก เอ
เออ
อ่า
อ
นี่
จบ เนี่ยสาย support
โอ้โห
ไอ้ support อย่างแท้จริงเนี่ย
ตะกร้าเยอะมาก
เออ
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง
คนกดตะกร้าเยอะมาก
เฮ้ยเข้าเข้าทางนี้เข้าทางนี้
โหแล้วคนเข้าคนเข้ามาเยอะ
นี่ไง
หกพันสองคนดูเยอะมาก
มากเลย
มาเข้าอย่างนี้
เอาละเร็วๆครับตอนนี้มาดูว่าใครจะส่งก่อนกัน
ดีแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ฟอร์สู้ๆโอเคครับ
ขอสู้ๆเอออ่าอ่ามา
เฮ้ย
นี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วประวานมาไหม
มาแล้วปาวานปา
อ่
ไป
ใจ
เออ
า
อยากฟังปราณีต้องมี
ตะกร้าเหลือเหลือกี่ห่อเต้ย
เตรียมแคปหน้าจอนะครับทุกท่านครับ
โอ้
เย้
ย มาแล้วมา
เอาละ
มันจะยาก
แล้ว
เมื่อมีปลาวาฬก็ต้องมี
อะไร
ปานี
ปราณีครับอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดื่มดื่มน้ำนิดนึงก่อนได้ไหม
ได้ครับได้ครับมา
เอาขอขอชงขอชงดื่มนิดนึง
ได้ได้พี่มา
อ่ะเดี๋ยวขอ
ทุกคนเหลือ
สิบออเด
ขอน้ำหน่อย
สิบห่อ
อร์สุดท้ายครับผมสิบออเด
ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
สุดท้าย
อร์สุดท้ายแล้ว
ขอน้ำหน่อยเดี๋ยวก่อน
สิบห่อสุดท้าย
ก่อนร้องปลาวาฬจะให้น้องฟอร์ดได้รับประทานความอร่อยก่อนเออจะได้คล่องคอนะครับมา
อ่านี่ครับน้ำเย็นๆอยู่นี่ครับพี่
ให้สิบห่อสุดท้าย
คือตอนนี้ห่วงมากไม่อยากให้ฉีกหอมไหม
อย่าอย่าถามหาอีกนะรอบเนี้ยอย่า
อ่
ครับอ่ะ
ถามหาอีก
า
ให้ดื่มให้ชุ่มคอก่อน ทุกคนน่ารักมากต้องบอกต้องขอบคุณคุณเฟิร์นมากนะครับเป็นสาย support ที่แท้ true
support จริง
ขอบคุณครับ
support ที่แท้ true
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
เนี่ย
อยากได้ปลาวาฬก็หาปลาวาฬ
แล้ว แล้วน้องฟอร์ดกับแพรรี่รู้หรือเปล่าว่าเขาชอบ support ตอนพอเขาได้ support แล้วเนี่ยเขาจะ support ต่อ
อื
คุณต้อง
อ๋อ
ม
ระวังนะเวลาคุณไลฟ์สดเดี่ยวๆเนี่ยคุณอาจจะเจอปลาวาฬจากคุณเฟิร์นนะ
ค่ะ
นี่นะครับทุกคน
เดี๋ยวหนูไปกดติดตามกลับไปก่อนเลย
ขอช้อน
อามาทุกคนปลาวาฬมาจริง
นี่
ใส่
ปลาวาฬมาจริงอ่ะ
ทีละกี่ห่อเหรอหนึ่ง
ทีละห่อครับทีละหนึ่งห่อ
หนึ่งห่อมี
สิบห้าซอง
สิบห้าซองค่ะ
ครับผม
เหมือนจะหมดแล้วนะเหลือเท่าไหร่ละ
นี่
ทุกคนรสชาติดีมาก
เจ็ดออเดอร์สุดท้าย
เจ็ดออเดอร์สุดท้าย
เจ็ดออเดอร์สุดท้ายแล้วนะคะ
ทุกคนอย่าลืมยืนยัน แต่ไม่กดก็ได้นะไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวให้น้องฟอร์ดคือต้องบอกว่าทั้งคู่กินหมดเหยือกเพราะทุกท่านต้องบอกว่ารสชาติดีมากๆนะครับไม่ได้หวานเกินไปและที่สำคัญนะครับรับประทานแทนน้ำอัดลมแล้วก็น้ำหวานได้เลยนะครับดีต่อสุขภาพอ่ะโอเคน้องฟอร์ดนะครับได้ดื่มนะครับกูต้าด็อกเตอร์กังนัมพาสสูตรใหม่แล้วตอนนี้ทุกท่านเตรียมความพร้อมหรือยังนะครับกับเพลงปราณีให้กับแพรรี่ไพวันขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับ
ครับผม อ่า ครับเอาเลยเนาะ
เอาเลยค่ะ
โอเคครับ
มันเหมือนเข้ารายการนะ
<laughs>
เพราะอะไรกัน
เหมือนส่งรายการเพลงอ่ะมันอาจจะมาประมาณ
ความเสียงทอง
ทำไมมันเออ
นั้นอ่ะ
อ่า
อ่ะอ่ะเชิญน้อง
อ่าแล้วอ่าโอเคค่ะ
โอเคเอาเลยนะ ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อแพรรี
เออ
ยังจดจำสายตา ว่าจาเย้าหยอกยวนยี่จำได้ดีสัญญาใต้ต้นบักขาม ทน เหตุงานอยู่เมืองกรุงเทพ
ลองตีเร็ว
เจ็บหัวใจคือคอนตอกนำ ยาหนุ่มครูบ้านดอนเอาเงินมาอ้อนมาอ้ำคิดล้ำลำย่านใจปราณีเปลี่ยนแปลง
โอ
แต่เท่านี้ได้ไหมครับ
้ยเพราะมาก
ขอบคุณคร
เอ
โอ้ยทุกคนัครับ
บ
อ
อืม
เพราะ
ต้องบอกว่าต้องบอกว่าพี่
เพราะอะไรถึงร้องน้อยจังเอ้
เอ ย
อน่าจะร้องมันยาวกว่านี้เพราะ
เสียงดีมาก
จริงขอบคุณคร
มากกำลังเคิมเออ
ไม่เป็นไรเอาไว้เอาไว้งานจริงแบบว่ามงคลสมรสจริงก็
ับ อ่
เนาะ
ต้องร้องให้เต็มเพลงนะครับ
า
ก็คือไม่ไม่จ้างนักร้องเลยบางงาน <laughs> ก็คือเจ้าบ่าวจะร้องคนเดียว คนอื่นไม่ต้องเลย
เออ
เออเจ้าบ่าวจะทำเพลงคนเดียวเลยตลอดงานเอ
ได้เลยนะ
ได้เลย
อ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณจริง
ขอบคุณทั้งสอง
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คนมากนะคะขอบพระคุณมากๆที่แบบมาช่วยเราเปิดตัวกูต้าตัว
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ใหม่นะคะ สูตรใหม่ เพราะว่าสูตรเก่าขายไปก็เกือบล้านห่อ
โอ
อือหือ
ๆครับโอ
ใช้่ สูตรใหม่
มันเลิศ
อันนี้เป็นสูตรใหม่แล้วก็ดีกว่าเดิมขาวเร็วกว่าเดิมนะคะ ขอให้คนที่กดทันนะคะ โชคดีมากๆตอนนี้หมดไปแล้ว
จริงครับ นะครับก็ หมดไปแล้วนะครับเรื่อง
หมดอีกแล้ว
อือหือ
สำคัญครับตอนนี้คือถ้าหมดตะกร้าก็หมายถึงหมดจริงๆแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ
คนดูเยอะมาก
มากครับ
ทางผู้บริหารนะครับของดรกังนัมพลัสนะครับต้องบอกว่าเป็นคอลลาเจนนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับจากปกตินะครับเป็นกูต้าอย่างเดียวแต่ตอนนี้จะมีคอลลาเจน
กูต้าค่ะ
หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมด้วยสำหรับสูตรใหม่ของเราดังนั้นทุกท่านก็ได้เติมเต็มกับรสชาติความอร่อยอย่างแน่นอนเออวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งแพรรี่แล้วก็น้องฟอร์ด
ใช่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันที่จันทบุรีเอ
ค่ะ
เออ
อเราจะไปบุกสวนทุเรียนของทั้งคู่แน่นอนขอบคุณและสวัสดีครับบ๊าย
ยินดีค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณทุก
ครับบ๊าย
บาย
คนด้วยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
บายขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
น้องคุยดีเลย